พระคุณคร
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ู
สำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนดูเว็บดี.com และชมรมหนังสั้นแห่งประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านนาโคอำเภอนาโคจังหวัดกาฬสินธุ์กับผลงานหนังสั้นเรื่องฟ้าแฝด
แม่ ทานข้าว
ฟ้าแฝดหนังสั้นเพื่อการเรียนการสอนคว้า3รางวัลในการประกวดหนังสั้นเพื่อการเรียนการสอน ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดขึ้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลถ่ายภาพยอดเยี่ยม และรางวัลผู้แสดงยอดเยี่ยม ฟ้าแฝดชีวิตของสามพี่น้องที่เลือกเกิดไม่ได้ แต่เขาสามารถเลือกทำความดีได้ ใครคือฮีโร่ของพวกเขา ฟ้าแฝดหนังสั้นระดับชาติ3รางวัลแห่งเกียรติยศในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 61 ณ Impact Challenger เมืองทองธานี ฟ้าแฝดนำแสดงโดยเด็กหญิงณัชชาพรวรสาร เด็กหญิงวิลาสนีตะพานบุญ เด็กหญิงวรัญญาตะพานบุญ นายสะอาดวรทองอำนวยการสร้าง นางวิภาสายรัตน์ควบคุมงานสร้าง จ่าสิบเอก krupramot Siripan ครูที่ปรึกษาทีมงานสร้าง ฟ้าแฝดฉายแล้ววันนี้ทางดูเว็บดี .com